ข้อความจาก Sananda ที่รักทุกท่าน ฉันชื่อ Sananda และฉันมีความสุขมากที่ได้พูดคุยกับพี่น้องของฉันเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโลกของคุณ วันนี้ฉันจะพูดถึงเรื่องการเงินและเหตุผลที่คุณมีระบบการเงินในโลกของคุณเมื่อนานมาแล้วมนุษย์แลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างอิสระเสรีโดยไม่มีสิ่งผูกมัดหรือข้อจำกัดใดๆระบบที่ง่ายดายนี้ไม่ได้ทำให้ฝ่ายมืดพอใจเพราะมันไม่สามารถควบคุมมนุษยชาติได้มันคิดค้นระบบการเงินขึ้นมาเพื่อมากดขี่มนุษย์ทุกคนคุณไม่สามารถมีเงินได้เว้นแต่ว่าคุณจะได้รับมันจากการให้บริการบางอย่างหรือทำงานให้ใครสักคน เหตุผลเดียวของการมีอยู่ของเงินนั้นถูกสร้างขึ้น เพื่อกดขี่และควบคุมทุกคนและทุกสิ่งในโลกฝ่ายมืดไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ใครมีความสุขแต่เพียงเพื่อสั่งการว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างด้วยข้อจำกัดที่แนบมาบุคคลที่ได้รับเลือกจะได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาลจากนั้นพวกเขาจึงทำตามคำสั่งจากฝ่ายมืดคนพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้และสิ่งที่คุณเห็นก็คือพวกเขาร่ำรวยมีเงินและอำนาจที่ไม่มีวันหมดสิ้นนอกจากนี้พวกเขายังแสร้งทำเป็นคนดีที่ห่วงใยมนุษย์นั่นเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิงและเป็นการเสแสร้งที่เป็นเท็จ ภารกิจของพวกเขาคือการหลอกล่อและเบี่ยงเบนความสนใจของมนุษยชาติจากการก้าวไปข้างหน้าและพัฒนาไปสู่ระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นพวกเขาไม่เคยสนใจใครเลยและทำตามคำสั่งของปีศาจซาตานเท่านั้นในขณะเดียวกันพวกเขาพยายามทำภารกิจให้สำเร็จโดยทำลายสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณต่อไปโดยไม่ให้คุณทราบและฆ่ามนุษย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยยาที่ทดลองการทดสอบโรคระบาดและอื่นๆเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการสะสมความมั่งคั่งต่อไปโดยการขโมยทรัพยากรมันจากประชากรมนุษย์ คุณเกิดมาในร่างกายเหล่านี้และควรจะมีทุกสิ่งที่คุณ ต้องการฟรีๆและไม่ต้องจ่ายเงินสำหรับสิ่งใดเลย แทนที่คุณจะได้รับสิทธิในการใช้ชีวิตโดยทำงานเกือบทั้งชีวิตเพื่อเงินเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับคนที่ถูกเลือกโดยความมืดระบบการเงินของพวกเขาจะล่มสลายเพราะมันขึ้นอยู่กับความโลภและความทุกข์ทรมานแม้จะมีความพยายามทั้งหมดจากพวกคนชั่วที่จะช่วยเหลือมันชีวิตของคุณไม่ควรขึ้นอยู่กับการจ่ายเงินสำหรับทุกๆสิ่งนั่นเป็นระบบผิวเผินที่ไม่มีอยู่ในมิติที่สูงกว่ามีเพียงการสั่นสะเทือนต่ำเท่านั้นที่ทำให้สินค้าที่ไร้เหตุผลดังกล่าวทำงานได้ เราพูดถึงการไม่มีเงินในมิติที่5แล้วคุณจะเห็นด้วย ตัวเองว่าระบบการเงินนี้สร้างความเสียหายให้กับอารยธรรมของมนุษย์มากเพียงใดในทุกระดับเช่นทางกายภาพอารมณ์สรีรวิทยาและอื่นๆมันสร้างอาชญากรรมในสังคมของคุณมนุษย์บางคนหยุดใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์เพื่อเอาชีวิตรอดและเริ่มขโมยหรือแม้กระทั่งฆ่าคนเพียงเพื่อให้ได้เงินมาอยู่ในมือเงินในความเป็นจริงของคุณเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายและไม่มีอะไรอื่นอีกหากคุณนับจำนวนเด็กและผู้ใหญ่ที่ละทิ้งร่างกายของพวกเขาเพราะความยากจนและไม่มีเงินเพียงพอสำหรับอาหาร คุณต้องจ่ายเงินเพื่อให้มีสุขภาพดีนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งว่า ทำไมเงินจึงจำเป็นต้องหายไปจากโลกของคุณสังคมมนุษย์ ของคุณถูกควบคุมให้อยู่ในขั้นก้าวหน้าที่ต่ำและ ช้าไม่ให้คุณก้าวหน้าเพียงพอในมิติที่ 5 หรือสูงกว่าทุกอย่างที่นี่ทำขึ้นด้วยจุดประสงค์เพื่อให้คุณอยู่ในยุคมืดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของคุณถูกประดิษฐ์ขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1830 ซึ่งปลอดภัยกว่าและไม่เป็นพิษต่อร่างกายเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นเมื่ออารยธรรมทั้งหมดได้รับประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์เพียงกลุ่มเล็กๆที่ขโมยความมั่งคั่งจากมนุษยชาติและทำร้ายทุกคนด้วยสิ่งประดิษฐ์ดั้งเดิมของพวกเขา ที่รักสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้นำเสนอต่อพวกคุณเลยพวกฝ่ายมืดไม่ต้องการให้มนุษยชาติมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีพระเจ้าจะทำลายเมทริกซ์3มิติและสิ่งที่เป็นลบนี้มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่ระบบการเงินทั้งหมดจะล่มสลายและพยายามที่จะเปลี่ยนจากสกุลเงินเป็นดิจิทัลมันจะไม่ทำงานในระยะยาวไม่มีอะไรหยุดยั้งการทำลายล้างฝ่ายมืดได้โปรดจำไว้ว่าเรารักและสนับสนุนคุณเสมอ ตอนนี้ฉันจะเปิดเผยให้คุณทราบว่าวงโคจรของโลกของคุณถูกทำลายอย่างไรจากการปล่อยดาวเทียมสตาร์ลิงก์อย่างต่อเนื่อง SpaceX ซึ่งให้บริการฝ่ายมืดได้ปล่อยดาวเทียมของตนตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2019 บนจรวด SpaceX Falcon 9 ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นจนถึงวันนี้มีการส่งดาวเทียม 7,001 ดวงไปสู่อวกาศรอบโลกบริษัทมีแผนจะเพิ่มจำนวนดังกล่าวเป็น 12,000 ดวงและมีความเป็นไปได้สูงที่จำนวนดังกล่าวอาจเพิ่มขึ้นเป็น 34,000 ดวง ทำไมคุณถึงต้องการดาวเทียมจำนวนมากขนาดนั้นเหตุผลที่ SpaceX บอกว่าเพื่อให้สามารถให้บริการอินเทอร์เน็ต Starlink ได้ทั่วโลกนั้นไม่เป็นความจริงคุณไม่จำเป็น ต้องมีดาวเทียมจำนวนมากขนาดนั้นเพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเหตุผลหลักสำหรับจำนวนมหาศาลนี้คือการสอดส่องมนุษย์ทุกที่บนโลกเพื่อพวกฝ่ายมืดอีกส่วนหนึ่งก็คือเอลอน มัสก์กำลังพยายามค้นหาดาวเคราะห์ที่อยู่อาศัยได้ดวงอื่นเพื่อหลบหนีจากโลกดาวเทียมเหล่านี้สร้างขึ้นมาอย่างไม่ดีซึ่งระเบิดในอวกาศและแอร์ตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ง่ายพวกมันก่อให้เกิดมลพิษและทำลายบรรยากาศของไกอากองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่กำลังกำจัดชิ้นส่วนที่อยู่รอบๆโลกของคุณอยู่ตลอดเวลา พวกเขายังทำลายดาวเทียม SpaceX เหล่านี้ก่อนที่จะตกลงมาและทำร้ายมนุษย์ในโลกของคุณตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งนี้คือกองบัญชาการแอชตาทำลายดาวเทียมที่กำลังจะตกบนดาวเคราะห์ของคุณส่วนสุดท้ายที่เผาไหม้ของดาวเทียมเหล่านั้นปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าของบัลแกเรียพวกเราเหล่ามนุษย์แห่งแสงจะยังคงเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ต่อไปขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่โปรดรับความรักอันสูงสุดของฉันด้วย การเปิดเผยหมายถึงความจริงที่แท้จริง Sananda ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่